คบหนุ่มไฮโซอดีตรักนางเอกดัง หลินมชนก อวดหุ่นนางแบบถูกจับตาความสัมพันธ์แฟนเก่าแมทภีรนีย์หลินมชณต สุวรรณมาศนักแสดงและนางแบบหญิงชาวไทย ปัจจุบันเธอมีอายุ สามสิบ ปี หลินเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่ชั้นม ห้า จากการชักชวนของอารยาอินทรา ให้มาถ่ายแบบแคตตาล็อกชุดฤดูร้อน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากนั้นเธอก็เริ่มเข้าสู่วงการนางแบบอย่างเต็มตัวหลินมีผลงานทั้งงานเดินแบบ ถ่ายแบบและแสดงมิวสิกวิดีโอ ต่อมาหลินก็ได้มีผลงานการแสดงครั้งแรกในซีรีส์ The Dreamer Condo Barista สถาปนิก โดยผลงานนี้ก็ทำให้เธอเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียง และเธอได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกคือ มิสเตอร์ Hurt มือวางอันดับเจ็บ เล่นร่วมกับซันนี่สุวรรณเมธานนท์ มารีเบรินเนอร์ และเผือกพงศธรจงวิลาส หลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกจับตาเรื่องความรักครั้งใหม่สำหรับหลินมชณต สุวรรณมาศ อดีตคนรักของโทนี่รากแก่น ที่เคยถูกจับตาความสัมพันธ์กับไฮโซแพท ทวิรัตน์อมาตยกูล อดีตแฟนเก่าของนางเอกดังแมทภีรนีย์ว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือเปล่า แต่แล้วฝ่ายหญิงก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ล่าสุดก็ถูกแฟนๆจับตาอีกครั้ง เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหลินมชณต ที่ทางไฮโซแพทได้โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดในโซเชียล พร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า Happy Birthday และอิโมจิรูปเค้ก ซึ่งหลังจากนั้นหลินที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณอีกฝ่ายที่อวยพรวันเกิดด้วย แต่หลังจากนั้นไม่นานไฮโซแพทก็ได้ลบรูปอวยพรดังกล่าวทิ้ง ท่ามกลางความสงสัยของชาวเน็ตว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังคบหาดูใจตามข่าวลือหรือเปล่า ล่าสุดหลินได้ออกงาน และเผยถึงเรื่องนี้ว่าสำหรับวันที่ไฮโซแพทมาอวยพรให้ จริงๆมีหลายคนมาอวยพรเยอะมาก แต่บางคนอาจจะโฟกัสแค่บางคน ก็ส่งข้อความไปขอบคุณเขาที่โพสต์ แต่อาจจะเป็นที่แปลกใจว่ามีเพื่อนและคนรู้จักหลายๆคนที่โพสต์ แต่เขาอาจจะเพิ่งเคยโพสต์ เลยดูแปลกไป ไม่รู้ว่าคนเข้าใจว่ายังไง รู้สึกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้คือน่าจะเป็นเรื่องงานหลักๆ เรื่องอื่นๆไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้เป็นหลักของชีวิตขนาดนั้นจริงๆ ความสนิทก็เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกัน สนิทกันประมาณหนึ่ง ถามว่าเขาจีบไหม คือไม่รู้อย่าถาม ถามว่าอีกฝ่ายสเปคไหม จริงๆก็เฉยๆสเปคไม่ได้ตั้งเหมือนกัน ว่าเรื่องพวกนี้ขึ้นอยู่กับ mindset แล้วก็จิตใจข้างในมากกว่า รูปลักษณ์ภายนอกอย่างอื่นวัดไรไม่ค่อยได้